มันมีคนหนึ่งอะชอบพระรองไง
หล่อกว่า
เอาอะไรมาหลอกกว่าหลอกกว่าก็ได้อยู่ในโปสเตอร์คู่กับ suzy ไปแล้ววะ
ฮันจีพยองคือพระเอก 안녕하세요 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้มมู่ชินกู
แก้มมูชินกู ทำไมถึงเป็นแก้มมู่ชินกูบอกก่อน
เพราะว่าแก้มมู่เนี่ยก็คือเรานะคะ จะมาถ่ายคอนเทนต์ต่างๆกับเพื่อน
อือฮึ
ซึ่งวันนี้เราก็มีปูเป้มานะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะทิ้ง contact ไว้ติ้งติ้ง <laughs> ก็คือเราจะเป็นการรวมแก้มมู่กับเพื่อนหลายๆคน
เพื่อนเพื่อน
ไม่มีเพื่อนเยอะมากหรอกก็คือจะเป็นปูเป้ไปทุกคลิปเลย
วนซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคน
ใช่ค่ะอ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เหรอ กระแสมันดีก็เอาซะหน่อย
เอาซะหน่อย
ก็คือใครๆก็ต้องดูแหละป้าแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูอ่ะก็จบคลิปนี้ก็ไม่ดูแหละรู้
ก็ ใช่ก็ต้องไปดู
ก็คือเรื่อง
สตาร์ทอัพนั่นเอง
นั่นเองใน Netflix นะทุกคนก็คือวันนี้มันมีประเด็นให้เรามานั่งคุยกันเนื่องจากมันเกิดการสับสนปะปนตีกันในความรู้สึกว่าแล้วใครมันเป็นพระเอกวะใช่ไหม
เออใครมันเป็นพระเอกไม่พอ มันคือคนคนหนึ่งเขาเป็นพระเอกสำหรับเราอะทุกคน
อืม ใช่เราก็เลยต้องมานั่งถกเถียงกันนึงเพราะว่าดูด้วยกันเนี่ยแหละแต่ว่ามันมีคนนึงอะชอบพระรองแล้วมีคนนึงชอบพระเอกเออมันก็ต้อง defend ให้กันหน่อยป่ะว่าใครเป็นพระเอก
มันไม่มีคำว่าพระรองพระเอก
อืม
มันไม่มีคำนั้น มันมีแค่ว่า
แล้วเดี๋ยวให้เขาช่วยกันตัดสินละกัน
ใครเป็นพระเอกสำหรับเรา
อ่าได้
โอเคทุกคนแต่ว่าก่อนที่เราจะมาถกเถียงประเด็นนี้กันเนี่ย
อืม
เราจะมาเล่าเรื่องย่อคร่าวๆก่อนให้แบบคนที่ดูมาก็คือ
ใช่
เอ้ย เราเข้าใจตรงกันหรือเปล่าเรื่องนี้
อืมอืม
อ่ะ เรื่องย่อนะคะก็คือ เป็นหน้าที่ของปูเป้
อ่ะโอเคเอาแบบสั้นๆเนาะเอาจะไม่ให้ไม่ให้ spoil อะไรมากทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันเนื้อเรื่องเนี่ย
มันคือตัวเอกก็เป็นผู้หญิงก็คือ suzy นะคะ ของเราเอง
รับบท ซอดามีนะคะ
ใช่ ก็คือเขาเนี่ยเอออยู่ในครอบครัวหนึ่งฐานะปานกลางปกติมีความใฝ่ฝันที่จะ
อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนื้อเรื่อง detail ไม่อยากลงเยอะดีกว่าให้ทุกคนไปเก็บกันเองแต่เอาง่ายๆว่า
อืม ใช่
เขาได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในบริษัทหนึ่งก็คือ
อืม
Sandbox ที่เขาให้โอกาสสนับสนุน
บุคคลรุ่นใหม่ที่ต้องการจะทำธุรกิจใช่
ที่ทำสตาร์ทอัพใช่ซึ่งนางเอกเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในนั้นในฐานะที่ก็มีโอกาสที่ดีเนี่ยแหละ เพราะว่าเขาก็เก่งด้วยเนาะ
อืม
แต่ว่ามันจะมีจุดนิดนึงที่ว่านางเอกเนี่ยดันมีพี่สาว
ใช่
ที่เหมือนเขาก็แข่งกันมาตลอดนี่แหละ
แข่งกันมาตลอดว่าทางเลือกของใครเป็นทางที่ถูกกันแน่
ใช่ฉันเก่งกว่าฉัน ฉันเก่งกว่าเธอ เธอเก่งกว่าใครอะไรแบบไหน ซึ่งเขาก็ขี่กันมาตลอดว่า ฉันจะต้องพยายามได้ดีกว่าพี่สาวตัวเองเนาะทีนี้
ใช่
จุดของเรื่องมันก็คือพอนางเอกได้เข้าไปแล้วเนี่ยมันมีผู้ชายสองคนเนี่ยแหละที่กำลังพูดถึงอ่ะเข้ามาพัวพันซึ่งการพัวพันครั้งนี้มันทำให้เรางงเว้ยว่าแล้วใครวะที่จะได้เป็นจุดสุดท้ายของนางเอกเราอืม
ใช่ จะได้เป็นพระเอกตัวจริง เพราะว่าจริงๆมันมีหินสำคัญเลยก็คือจดหมาย
ใช่จดหมายใครดูแล้วจะรู้จะร้องอ๋อแต่ถ้าคนที่ยังไม่รู้ยังไงคะ
ใช่ ไปดูค่ะ ก็คือเอาเอาเป็นว่าไอ้จดหมายอันเนี้ยมันเป็นตัวเชื่อมระหว่างพระรองกับพระเอก
อืม
หรือเป็นตัวที่ทำให้นางเอกเจอพระเอกเจอพระรองด้วย
อืม
เอาเป็นว่า
อะไรก็ตาม
เราเล่าเรื่องย่อไม่ได้หรอกเป้
ไม่งั้นในคลิปมันครึ่งชั่วโมงชั่วโมงอะไม่พอ
เออคลิปมันครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเนื้อเนื้อหาใจความหลักของคลิปเราวันนี้ไม่ได้จะมารีวิวซีรีส์
ถูกค่ะ
แต่เราจะมาถกเถียงกัน
ว่า
ว่าใครก็ได้ที่เป็นพระเอกของเรา
แน่นอนก็ต้องเป็นนัมโดซาน
ไม่ค่ะเป็นฮันจีพยอนเท่านั้น
โอเค ไม่จริงอ่ะ ไปดูโปสเตอร์ทุกคน โปสเตอร์ก็ขึ้นเป็นรูป ไม่พูดดีกว่า
แล้วไงอ่ะก็ในเมื่อพระรองงานดีขนาดนี้ ไปถามคนทั่วบ้านทั่วเมืองที่เขาดูก็ได้ว่า
ทั่วม่วงทั่วม่วง
ไปถามคนทั่วบ้านทั่วเมืองที่เขาดูก็ได้ว่าเขาอยู่ทีมใคร
อ่า ทีนี้เราพูดถึงจดหมายเนาะใช่ไหมว่า
อืมใช่
ความสัมพันธ์ของจดหมายและผู้ชายสองคนเกี่ยวกันยังไง เอาก่อนง่ายๆว่านางเอกเนี่ยเขามีเรื่องยากเย็นในชีวิต
ใช่
แล้วคนในครอบครัวเขาก็หวังดีเนาะที่จะให้นางเอกอะมีเพื่อนทางจดหมายสักนิดนึง ซึ่งเพื่อนทางจดหมายคนนี้ก็คือใครคะ
นัมโดซาน
แหละว่านัมโดซานเนี่ยก็คือ
แต่ จะมีตัวจริงกับตัวปลอม
ใช่ ซึ่งก็คือเป็นไอ้ผู้ชายสองคนนี้แหละค่ะที่ทำให้เกิดความสับสน
ใช่
ซึ่งเอาง่ายๆว่าคนที่เขียนจดหมายหาเนี่ยเขาไม่ได้ชื่อนัมโดซานนะ เขาชื่อฮันจีพยอง
หรือหัวหน้าทีมฮันนั่นเองขึ้นมาตรงนี้
นั่นเอง
ปึ้ง
ใช่หล่อเนาะ แต่ว่าเพลงเราหล่อกว่าไง ทีนี้ปุ๊บ <laughs> ปุ๊บเขาก็คือเป็นการเขียนจดหมายแต่เอาเราไม่อยากจะใช้ชื่อจริงตัวเองเลยทำยังไง เอาชื่อโดซานละกัน แต่ว่าเอามาได้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเองเนาะ ฮันจีพยองเนี่ยเขาไม่อยากทำลายความรู้สึกนางเอกที่ว่ามันเป็นของปลอมอะทุกคน
ก็เลยไปหาไอตัวนำโดซานตัวจริงตรงนี้ ติ้งอืม มันก็เลยเป็นการใช่ต่อสู้กันเรื่องรักสามเศร้ามาแล้วเป็นรวมหน้ากันเป็น
มา แสดงละครซะหน่อย
suzy ตรงนี้ตึง
ใช่ค่ะนี่นี่คือ suzy
แล้วก็เป็นฮันจีพยองและนัมโดซาน
ตึง ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ suzy หนึ่งและ suzy สองก็จะมาพูดกันว่าทำไมเราควรถึงจะให้ฮันจีพยองหรือว่า
อืม นัมโดซานเป็นพระเอก
เป็นพระเอก โอเคทุกคนเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะทำไมเราถึงจะต้องเชียร์พระรองให้เป็นพระเอกในใจเรา เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือเนี่ยมันมีความผูกพันของจดหมายที่ว่าเขียนให้กันตอน
อืม
สิบห้า ปีก่อนระหว่างพระรองกับนางเอกก็คือฮันจีพยองกับนางเอกนะคะ ถึงแม้ว่าจะใช้ชื่อไอตัวแบบนัมโดซานกิก๊อกอะไรอย่างงี้ก็ตามนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็มีแบบความแบบสัมพันธ์ลึกซึ้งภายในจิตใจเรียกได้ว่านางเอกอะอยู่ได้ด้วยแบบจดหมายอันเนี้ยมาตลอดเลย ไม่ว่าจะไปคบใครหน้าไหนนะคะ ก็ไม่สามารถลืมรักแรกในความทรงจำได้เลยอ่ะ
อืม
เข้าใจฟีลป่ะแบบจดหมายมันฮิวทุกอย่างไว้เลยแบบว่านายคือรักแรกของฉันอะไรอย่างเงี้ย
เขาก้าวผ่านไม่ได้จริงๆ อืม
เข้าใจปะเขาก็เลยต้องแบบเป็นพระเอก
แต่ทุกคนเข้าใจปะเขาอะไม่ยอมใช้ชื่อจริงตัวเองไงฮันจีพยองเลือกที่จะเขียนจดหมายเนาะแต่ว่าดันไปเลือกชื่อใช้ชื่อใครก็ไม่รู้คือแบบความจริงใจมันไม่มีตั้งแต่ต้นอะทุกคนเพราะฉะนั้นจะแบบจะมาเป็นพระเอกอะคือมันไม่ได้ชื่อพระเอกมันก็ออกมาตั้งแต่ อี พี แรกแล้วว่านัมโดซานอะทุกคนเออมันก็แบบ นะของมันเห็นเห็นกันอยู่ทุกคนเอาง่ายๆแค่นี้นั่นแหละแล้วนัมโดซานเขาก็มากิ๊กกอกด้วยนะเขาแบบฮันจีพยองได้ชื่อมาจากหนังสือพิมพ์เลยนะเพราะว่าเขาอะชนะคณิตศาสตร์โอลิมปิกสักอย่าง something เออลงหนังสือพิมพ์นัมโดซานน่ะเขาก็เลยคิดว่าเออสักหน่อยจะเอาชื่อคนน่ะมาเขียนจดหมายให้ดูดีสักทีอะก็ต้องเป็นนัมโดซานไงมีหน้ามีตามีชื่อเสียงไงแค่แค่เนี้ยก็ชนะแล้วเปล่าเนี่ยแล้วพอพูดถึงเรื่องความไม่จริงใจนะคือแบบมันมีจังหวะที่ต้องไปเจอฮันจีพยองก็ยังไม่กล้าไปเจอเลยก็ยังไปเฟ้นหานัมโดซานตัวจริงมาเพื่อที่จะแบบ
อื ม อ่า มันไม่ใช่ไม่กล้าไปเจอ มันไม่ใช่ไม่กล้าไปเจอ คือต้องบอกก่อนว่าฮันจีพยองเนี่ยทำตามความปรารถนาอันแรงกล้า
อืม
<laughs> ทำตามความปรารถนาของย่า
อ่า
ย่าของนางเอกที่ถือว่าก็เป็นคนที่ฮันจีพยองรักแล้วก็ต้องตอบแทนเหมือนกัน เขาก็เลยเรียกได้ว่าอยากจะรักษาน้ำใจนางเอก เรียกได้ว่าแบบอยากจะทำให้ฝันของนางเอกเป็นจริง เพราะว่านางเอกอะอย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นแล้วใช่ปะว่าเขาอะสู้กับพี่สาวของเขามาตั้งแต่แรกแล้วอะทุกคนทีนี้มันมีหินที่แบบว่าเออไปบอกพี่สาวว่าเนี่ยทำธุรกิจกับนัมโดซานอยู่
อ่า
ที่เนี่ยฮันจีพยองรู้เรื่องเนี้ยก็เลยต้องการช่วยเต็มที่ไงเขาก็เลยแบบพยายามเต็มที่เลยทุกคนที่จะแบบว่าไปหาตัวนัมโดซานไปขอร้องนัมโดซานแบบ
อืม
เรียกได้ว่าเหนื่อยเหนื่อยกว่าชาวบ้านเลยอะในเรื่องเนี้ยคือแบบเขาพยายามเต็มที่มากๆ แล้วเขาก็รักษาน้ำใจนางเอกด้วยเขาอยากให้นางเอกแบบได้เจอรักแรกในความทรงจำโดยที่เป็นร่างนัมโดซาน
ก็นั่นแหละทุกคนเขาไม่กล้าไปเจอเขาอะทำตามความปรารถนาของย่านางเอกไงและความปรารถนาของนางเอกอยู่ตรงไหนเขาทำตามความปรารถนาของย่าซึ่งเอาจริงฮันจีพยองมีแบบความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนิดนึงกับย่านางเอกเนาะแต่ว่าไปดูกันเอง อี พี แรกก็รู้เรื่องแหละแต่แบบว่าเนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ด้วยความที่อยากตอบแทนคุณย่านางเอกความเกรงอกเกรงใจต่างๆแต่นัมโดซานพอเจอนางเอกปุ๊บชอบว่ะไอ้เหี้ยเข้าหาสักหน่อยมันแบบจุดเริ่มต้นมันไม่เหมือนกันอะ
จะไม่เหมือนกันได้ไง จุดเริ่มต้นจะไม่เหมือนกันได้ไงในเมื่อตอนแรกนัมโดซานก็ไม่ได้รู้สึกรู้จักนางเอกอยู่แล้ว หรือไม่ได้อยากจะทำเพื่อนางเอกนัมโดซานก็แค่ทำเพื่อธุรกิจซัมซานแท็กของตัวเองทำเพื่อเพื่อนทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น แต่ว่าไปเจอนางเอกแล้วทำไม
ชอบ
ชอบเฉยทั้งๆที่แบบว่าไม่ได้รู้จักกันมาเลยเป็นเรื่องของคนอื่นอะแล้วก็ยังมีหน้าไปถามนางเอกว่าเธอชอบฉันที่อะไร นางเอกก็บอกว่าเพราะว่าจดหมายของนายอะมันฮิวฉันมาตลอดสิบห้าปีเลย แล้วชอบอะไรอีก สุดท้ายก็แค่ มือใหญ่เท่านั้น
อืม
คือชอบนัมโดซานตัวจริงแค่เพราะว่ามือใหญ่เท่านั้นแต่ทำไมนัมโดซานถึงอยากที่จะแบบพุ่งแรงขนาดนั้นน่ะ
อืม
ตัวเองก็รู้อยู่ว่านางเอกชอบฮันจีพยองชอบหัวหน้าทีมของเราเนี่ย
อืม แต่นอกจากมือใหญ่แล้วอะความจริงใจของพระเอกอะก็ทำให้นางเอกรู้สึกดีนะพอถึงเวลาได้เข้าไปอยู่ใน sandbox เนี่ยพระเอกเป็นคนที่อยู่ข้างนางเอกตลอดนางเอกอยากทำอะไรพระเอก support ตลอดไม่เหมือนฮันจีพยองแบบไม่ได้หรอกอันนี้หรอฝฝันเกินไปบินสูงเกินไปขนาดนั้นไม่ได้หรอกแต่นัมโดซานก็คือได้บอกได้ฉันอยู่ข้างเธอเองฉันทำให้มันสำเร็จเองแล้วก็ทำได้จริงๆทุกคนเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนที่อยู่ข้างเราเวลาเกิดสถานการณ์จริงๆอะแล้วเขาช่วยเหลือเราได้ดีขนาดไหนมันดีกว่าคนที่มาปลอบเราภายหลังอยู่แล้วปะ ฮันจีพยองทำอย่างนั้นตลอดอะจะแสดงออกก็ไม่กล้าหรือจะบอกว่าชอบยังยากเลยอะยังรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเราชอบได้ไหมอย่างนั้นไหมอย่างนี้ไหมแต่โดซานคือพูดออกมาเลยฉันรู้สึกกับเธอแบบนี้ฉันอยากแสดงออกแบบนี้เนี่ยทุกคนเราต้องการคนชัดเจนหรือเปล่าไม่ใช่คนที่แบบแอบชอบกูหรือเปล่าวะเคลียร์นะ
แต่เราก็ต้องเข้าใจหัวหน้าทีมเขาด้วยนะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเขาไม่ได้มีโอกาสจะได้อยู่เคียงข้างนางเอกตลอดเหมือนนัมโดซาน
ว่า
แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบว่าเข้าไปได้แบบฉันคือนัมโดซานที่อยู่ที่เขียนจดหมายให้เธอเมื่อสิบห้าปีที่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มีโอกาสนั้นเขาจะต้องแบบรักษาระยะห่างเพราะว่าเขาเป็นแค่หัวหน้าทีมเป็นแค่
อืม
mentor ไง สิ่งที่เขาช่วยเหลือได้เหรอก็คือการที่เขาแบบว่าขับรถไปจนถึงไอ้ตรงนั้นอะไอ้ตรงที่นางเอกแบบว่าเหยียบขี้อะเออหรือว่าจะเป็นตอนที่แบบว่านางเอกมีคำถามสี่ร้อยข้อทุกคนเขาก็นั่งตอบนั่งตอบสี่ร้อยข้อให้กับนางเอกหรือว่าจะเป็นตอนที่แบบว่านางเอกจะต้องพูดเออบนเวทีเขาก็มานั่งเกลี่ยให้คือพระรองอะ ไม่ใช่พระรองดิ <laughs> เขาไม่ใช่พระรองนะทุกคนเขาคือพระเอกคือฮันจีพยองอะ
อืม
ทำทุกอย่างเพื่อซอดาวมีแค่ไม่ได้มีโอกาสจะอยู่ข้างๆแล้วก็แบบว่าฉันชอบเธออะไรเงี้ยคือเขาทำอะไรได้เขาก็ทำนะตรงนั้นแล้วที่สำคัญนะที่เขาไม่สามารถบอกนางเอกได้ว่าชอบอะคือเขาแบบไม่เคยจะแบบได้รับความรักอะถ้าเกิดเรามองตัวละครนี้ให้ลึกๆลงแบบมอง
อืม
detail ของตัวละครนะคือตั้งแต่เด็กเลยอะเขาเป็นคนที่แบบไม่กล้าจะรับอะไรจากใครเข้าใจ feel ปะขนาดญาติเออจะช่วยเหลือเขายังแบบว่าไม่ต้องมาช่วยผมเพราะว่าเขาอะโดนทิ้งมาตั้งแต่เด็ก
อืมอืม อืม
เออเราต้องมองในมุมจิตวิทยานี้ด้วยว่าแบบว่าลึกๆแล้วในใจเขาอ่ะมันมีแบบเหมือนลักษณะนิสัยเฉพาะที่ว่ามันไม่กล้ายอมรับในความรู้สึกตัวเองและก็ไม่กล้าที่จะแบบแสดงออกอย่างเต็มที่
อันเนี้ยใช่ แสดงออก อืม
มันเลยอาจจะทำให้เขาอ่ะเสียโอกาสนี้ไปแต่ว่าจริงๆเขาก็สารภาพไปแล้วนะ
แต่นัมโดซานอะถึงแม้เขาจะไม่มีอะไรเลยอะแต่จุดเล็กๆน้อยๆในเรื่องความพยายามของเขาอะมันทำให้เห็นได้ชัดมากเลยนะทุกคนเขาไม่มีรถก็จริงนะแต่เวลาเลิกงานเนี่ยทุกคนจะเห็นเลยถ้าดูนะนั่งบัสไปส่งตลอดเวลานางเอกต้องการแก้นั่นแก้นี่เขาก็นั่งทำแก้แก้แก้อยู่คนเดียวจนมันสำเร็จอะทุกคนคือมันจะมีฉากหนึ่งที่ว่า มันเป็นการเอาเทคโนโลยีมาประชันกันกับทีมของพี่สาวนางเอกอะเนาะแล้วมันเฟลคือคือก็ก็หน้าแตกอะแหละคือโดซานก็พยายามจะแก้ไขให้มันได้แล้วมันก็ได้จริงๆซึ่งความพยายามจุดเล็กๆน้อยๆของเขาอ่ะมัน ทำให้นางเอกใจฟูอ่ะในความรู้สึกนะมันทำให้รู้สึกว่าเออแบบความพยายามมันทำให้เห็นเลยมันทำให้รู้สึกเลยเออว่าคนคนนี้เนาะ ทำให้เราได้ขนาดนี้อยู่ข้างเราตลอดเลยเนี่ยแหละก็คือข้อดีของนัมโดซานที่สู้ฮันจีพยองได้ค่ะ
เนี่ยแหละไอจุดเนี้ยแหละไอจุดที่แบบว่าทำให้นางเอกใจฟูอย่างเต็มที่แต่ในขณะเดียวกันก็คือใช้ อดีตของคนอื่นอยู่ถามว่าถ้าเกิดเป็นนัมโดซานที่ก๊อกเฉยๆโดยที่ไม่ได้เป็นนัมโดซานที่เขียนจดหมายแล้วมาทำแบบเนี้ยนางเอกก็คงมองเป็นแค่แบบเพื่อนร่วมทีมคนนึงปะ อะไร
เปล่าแค่บอกเขามีซัมซานเฮกเฉยๆอะ
อะไรนะ
เขามีซัมซานเฮกไงทุกคนเขาไม่ได้กิ๊ก
หยุด นั่นแหละก็คือเอาเป็นว่ามันใช้อดีตของตัวเองอยู่แล้วพอเป็นไงพอนางเอกรู้ความจริงอะนางเอกก็คือเจ็บมากเลยนะแบบเฮ้ยหลอกกันแบบนี้สนุกมากใช่ปะเห็นฉันเป็นคนโง่ใช่ปะหา
ฮะ
หานัมโดซาน
แต่อย่าลืมนะ ว่าคนที่มาขอถึงตึกซัมซานเทถึงดาดฟ้าชั้นบน ก็คือฮันจีพยองเองที่ช่วยเถอะช่วยเถอะเอาจดหมายไปอ่านนะทำให้เนียนช่วยสักหน่อยนิดนึงแค่ครั้งเดียว แค่ครั้งเดียวเองทำให้แบบซอดามีใจฟูสักนิดหน่อย เออก็คือแค่ครั้งเดียวอันนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ก็คือทุกอย่างมันเริ่มจากฮันจีพยองนะทุกคนโดซานไม่รู้เรื่องด้วยเลยเอาชื่อเขาไปใช้ตอนไหนเนี่ยแจ้งตำรวจได้เลยนะ
ไอ้พวกเหตุผลพวกนี้มันแบบ ธรรมดา simple simple สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือนะฮันจีพยองอะหล่อกว่า
เอาอะไรมาหลอกกว่าหลอกกว่าก็ได้อยู่ในโปสเตอร์คู่กับ suzy ไปแล้วปะนำจูไปแล้ว
แล้วก็รวยกว่าด้วย
สูงกว่าสี่เซนอะ
บ้านติดแม่น้ำฮันอะ
อ้าวอันนี้ตึกสำนักงานมองเห็นแม่น้ำฮันเหมือนกันเพราะว่าอยู่อะไรอยู่ดาดฟ้า
แต่ว่ามีหนี้สินนะ
อ๋อไม่เป็นไรเรานี่ไงนางเอกช่วยทำให้พระเอกเป็นคนที่ดีขึ้นได้เว้ยนัมโดซานจะปลดหนี้ได้ในเร็วๆนี้แล้วก็จะซื้อรถด้วยนี่คืออนาคตที่ฉันมองเห็น
มันนี่
อันนี้มัน
มันนี่
อีกอย่าง connection ก็มีไงเขาจะได้ไปทูสโทแล้วด้วยน่ะ
ไม่เป็นไร หัวหน้าทีมพันมาหาหนูก็ได้ เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วว่าพระเอกจะเป็นใครอะ
ก็แล้วแต่คนดูนะเอาจริงแล้ว
ก็แล้วแต่คนดูจริงๆเพราะว่าถึงแม้ว่าตอนจบซีรีส์อะนะนางเอกจะได้คู่กับนัมโดซานหรือว่าจะคู่กับฮันจีพยองแต่สุดท้ายแล้วฉันก็ทีมพระรองอยู่ดี
อืม นั่นแหละชื่อก็บอกพระรองยังไงก็ไม่สมหวังแล้วทุกคน
หายแล้ว
เอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูนะคะเข้าไปใน Netflix เนาะ Startup ดูได้เลยก่อนจะกดเข้าไปดูตอนแรกอะค่ะทุกคนดูโปสเตอร์กันหน่อยนะว่าใครเป็นพระเอกเพราะว่ามันขึ้นอยู่เลยว่าเป็นรูปนัมโดซานนั่นเองค่ะ
อาจจะพลิกแผนก็ได้ละครอาจจะแบบพลิกบทโอ้ทุกคนแบบตะลึงกันทั่วประเทศก็เป็นได้
ก็ก็ก็รอดูแล้วกันแต่ตอนนี้ยังไงนัมโดซานเป็นพระเอก
ก่อนที่จะจากไปเนี่ยเราอยากให้เพื่อนๆถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วก็มีความคิดเห็นแตกต่างจากเราหรือแบบอยากจะแนะนำเพิ่มเติมว่าใครกันแน่ที่แบบควรจะเป็นพระเอกเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้
อืม ยงซานเป็นพระเอกหรือเปล่าเถียงได้ถ้าใครจะเถียง
หน้ามันขึ้นมาเลย
ยงซานหรือใครคอนซานเป็นพระเอกหรือเปล่าก็เออคอมเมนต์ได้นะทุกคนอืม
เออ คอมเมนต์ได้นะคะคิดว่าใครแบบว่าเออมีความเห็นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้แล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์
แล้วก็กด
แชร์
ให้กับคลิปเราด้วยนะคะเพื่อที่ว่า
ต้อง subscribe ด้วย
อ๋อ subscribe ด้วยนะคะเพื่อที่เราเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่มา
ด้วยนะคะ ให้ทุกคนดูอืม
คุยกันอีกใช่ สำหรับวันนี้ก็อันยองอาเซโยบ๊ายบา
โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ย ฮันจีพยองคือพระเอก
เหี้ย